สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูสวนกันต่อค่ะฮัลโหลลีบะลอยจ้ะไบติกสไปท์ค่ะสตรอเบอรี่ข้างบนก็นหมดแล้วนะคะแอดไปอุ่นมือชูอ่ะเลอเอาไปอุ่นอีกหน็อกไว้แแต่ข้างล่างยังมีสตรอเบอรี่อยู่ค่ะนี่กระถางนี่จะต้องเอ่อปลูกผักใหม่เล็กว่าจะมาปลูกผักบุ้งข้างในข้างในนะะีน่ค่ะนี่ผักไทยเรา แล้วก็แมรีเขามาเฝ้ามาดูมาช่วยค่ะช่วยดูผักค่ะแล้วก็มีพริกก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ยค่ะแล้วนี่ก็พริกเม็ดใหญ่พาป,ปริกาสปิซพาป,ปริกาเฮียอาสปิซพาปริกาคริงชนลังทัมบลูเต ต้นเฮียครับใบไทรอูบะจีเนี่ยต้นมะเขือค่ะต้นใหญ่แล้วแข็งแรงมากหมดอ้นเอามาดีปลัตต์อัพมาข้างเฮียไปต้องเก็บออกหมดค่ะต้นนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะเฮียบลื้อสีชนมันอูบะจีเนี่ยอุนดะคอมเนอเมียบลื้อเจ้ต้นขยายสมบูรณ์ดีค่ะนี่ต้องเด็ดใบออกค่ะเนี่ย นี่ก็ต้นพริกอีกก็เริ่มออกดอกแล้วชิลีครีงอาร์เรบลูเตอร์นี่เป็นอาร์เรมชอปอยู่ในหม้อน,นะคะเนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะแต่ตูดีมากค่ะเพราะว่าในดินเขามันอบอุ่นแล้วร้อนดีแต่ก็ต้องรดน้ำปล่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยที่วัชซินเสียกูดในน้ำชอปเฟ่ที่กินมือเอิม่มว่าทีช่ชุนวามส์ดีเอริสนนันสแนลล์อาฮิตส์อันเวอร์มา Aber Nachteil ist, man muss wirklich viel gießen. Jeden Tag. Petersilien. Immer noch so riesen Busch. Paktillelmanka. Äh, Minze. Lager Schnittlauch. Hier ist auch Gras dazwischen. Mia, kann ja.

พริกเนี่ยค่ะหักเม็ดหนึ่งเลยเล็เกเอามาชิมคะ่ะเผ็ดมากเผ็ดจริงๆน้ำตาไหลเลยคะ่ะเมสโฟพัทังชิลีอัพกับรอกของใมันเศ้าประมาณนงอันดี้ซูชาร์ฟอ,อูชาร์ฟที่มีตีนเรนคอมอาดูนี่แหละค่ะอยากได้พริกจริงๆค่ะแบบเผ็ดที่สุดเลยคะ่ะนี่ก็ต้นพริกที่ซื้อมา หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ยจำไม่ได้แล้วค่ะแต่เขาก็เริ่มจะมีมีดอกแล้วค่ะนี่ค่ะต้นมะเขือเทศทั้งมะเขือเทศก่อนค่น This mine, นะคจะ i s ้นไห e นะเกี่ยวกับตัวถ้วเม็ดวัส n ุสเปนไดเฮอุนนี่เขามีน้ำค่ะมองเห็นว่าน้ำเขาหมดหรือไม่หมด Und ich zeige euch mal, wie die aussehen. Hier, die Blätter habe ich immer abgemacht. Das bei der liegt das dabei. Die Blätter schneide ich ab und so ab. Und, und da sind die Tomaten schon. So schön groß. Das ist die Sorte. Schreibe ich noch da unter, wie die heißen. Das wird eine riesige Tomate. Die habe ich letztes Jahr auch schon. Aber die sieht gigantisch gut. Donja imaka Junagetang So riesige Pflanzen geworden, so ein Busch. Donja Die habe ich schon, die Blätter habe ich schon gedüngt, also ein bisschen geschnitten, weil es sonst so viel wird. Wie man sieht, da hinten kann Zwei Pflanzen in einen Topf. Und sie haben Früchte, und da kommen noch mehr Früchte. Blumen, Blüte schon. Auch doch, ob und die Also, das kann ich weiter empfehlen, die Sorte. Das wird auch riesige Früchte. Ganz toll. So groß und stabil. Hier habe ich noch Kartoffel Da drinnen. Sie bekommen auch bestimmt weit Blüte. Dann so ja ich mag man verlangt Der Kokot. So groß nicht echt doch. Da das ist ein Ansatz von Blüte. Wirklich groß. Das ist äh, meine Wurzel in den Topf. Aber die kriegen Blüte. Sie schießen. Da. Don Carrot Auch doch, locker. Leck hier weiter Don Muss wir mal rausziehen. แต่เม no ่อดีอันนั้นพัดถามคุกมาถ้าเขาออกดอกแล้วก็จะไม่เป็นหัวให้เลยค่ะเป็นสิบลื่นไปห้ามสิันน่อยเาจะันที่ราสิม่ดีอันนั้นพัดถามฉันัดีอันนั้น่ค่ะสิ้นส ก็หลายต้นเหมือนกันนะคะน่ดอกดอกเนี่ยสวัสดกันชั้นผักพลัมซึ e n e t mussen wir mal gucken ob die denn w s werden mal g u c k oh ein paar Erdbeere picke ich ne Strawberry ยังไม่หมดนะคะยังมีอยู่นี่ค่ะปลูกในกระถางนี่ไงค่ะ ich habe die d b e e r i m e r so im Topf <un ình Alicia> นี่ยังไม่หมดอีกค่ะแล้วตรงนี้เล็กก็มีต้นมะเขือนะคะเนี่ยออกดอกแล้วค่ะดอกใหญ่ต้นเขาก็แก่แล้วก็แข็งแรงนดนีค่ะเนี่ยเขาก็จะมีดอกอมาอีกนี่ค่ะต้ท h a อวจีเนี่อันท็ มนมีุด้ข้างๆมีผัด้วยเ้ามีผักบดว้งๆีักบ,บุ้งด้ยข้างคมะผบยมีล้ยปีนี้คงจะี้ด้ีกิน้ยอะคงะเห็นกบ้ามบมีั้ามาเบ Laut und hier habe ich Apfelbaum kanncker Salat habe ich mit eingepflanzt. So groß schon. ganze Topf voll nur mit Salat. Wenn man wenig Platz hat kann man auch so pflanzen. das geht auch ganz gut.

ich habe meine Feige die kriegen keine Blätter. Die ist lieb aber noch, ist noch nicht tot. Ich ähm, schone sie noch ein Jahr. Bis nächstes Jahr im Frühjahr und dann schauen wir mal. Vor heute war das schon wieder. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn euch das gefallen hat, gebt mir doch einfach einen Daumen hoch. ขอบคุณค่ะที่มาชมค่ะเผื่อวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ